โอเค อีกปัญหาข้อจำกัดหนึ่งนะครับของทีมถ่ายทอดสดก็คือ เวลาเราเอาไมค์ไปติดเสื้อของพิธีกรภาคสนามนะครับ มันจะค่อนข้างจะไกลนะครับปากโดยเฉพาะช่วงเวลาที่จะต้องไปสัมภาษณ์นะครับ หรือว่าไปยื่นไมค์ตัวเนี้ยนะครับให้กับผู้ที่ร่วมงานนะครับ มันค่อนข้างจะมีภาพลักษณ์ที่แบบแลดูแบบไม่โปรเพราะว่าต้องหยิบจับถือแบบเนี้ยนะครับ ทีนี้วันนี้เราจะแก้ปัญหาด้วยเงิน 150 บาทนะครับ มันจะเป็น handheld ขาตั้งไมค์ไม่ใช่ขาตั้ง เป็นขายึดนะครับ เป็นพลาสติกครอบง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นยี่ห้อ TNW ก็จะมีนี่หน้าตาในกล่องมีแค่นี้เลย ชึดนะครับ มีหัวไมค์ให้โฟมนะครับ เราก็เอาตัวหนีบนะครับ ไปหนีบเข้ากับนี่แบบนี้นะครับ เวลาเราเปิดก็เปิดไมโครโฟนขึ้นมานะครับ จากนั้นเวลาเปิดเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็จะเอาโฟมตัวนี้นะครับ ปิดเข้าไป ครอบมันไปเลยนี่งั้นเวลาถือจับยึดนะครับ ก็สามารถที่จะถือแบบนี้ได้นะครับ หรือเอาเพจนะครับมาแปะ แล้วก็เอาโลโก้ของหน่วยงานไปใช้งาน พลาสติกราคา 100 กว่าบาทก็แก้ปัญหาให้งานถ่ายทอดสดของเรานะครับ แลดูเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้น ง่ายๆแบบนี้เลย จบงานก็ถอดออกนะครับ แล้วก็ปิดไมโครโฟน โอเค ต้องการทีมงานนะครับที่ละเอียดรอบคอบนะครับ ใส่ใจทุกรายละเอียดในการไลฟ์ถ่ายทอดสดภาคสนามนะครับ หรือว่า OB ที่อยู่ในห้องประชุม Indoor Outdoor ได้หมดนะครับ ขอนแก่นจ้างงานโทร 0817396280 ขอบพระคุณและสวัสดีครับ